สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาวาดดอกกุหลาบกัน โดยเราจะมาลองวาดดอกกุหลาบอย่างง่ายเป็นดอกตูมนะคะ เป็นเป็นแนวลายเส้นเฉยๆนะ เริ่มเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่คิดว่าการวาดเป็นการวาดแล้วยากนะคะ ลองมาดูคลิปนี้ ม้วนลงนะคะ เห็นไหม แล้วก็ลงเป็นตัว วี ไป ลงตรงกลางไปนะคะ แล้วก็ทำเป็นโค้งๆแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เห็นไหมคะ เริ่มเป็นกลีบข้างนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็มาโค้งช่วงนี้เพื่ออะไร เพื่อให้มันเป็นกลีบอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมคะ ง่ายมากนะ แล้วก็แค่นี้เองนะ สำหรับอันนี้ อ่ะ ก็เป็นดอกกุหลาบแล้วนะ เป็นดอกกุหลาบอีกอย่างหนึ่ง อ่ะ ใคร อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะ แบบแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกัน แล้ววันนี้ให้สัก สัก สักสองสามแบบเนาะ เอาแบบที่หนึ่งไปก่อนนะคะ ค่อยๆวาดตามนะคะ แบบที่สองจะเป็นเริ่มจากวงรีก่อน เราจะ เดี๋ยวจะหาว่าแขนมัน อ่า เป็นวงรีมาอย่างนี้นะคะ วงรีนอนนะ แบบนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นนะ เราก็จะวาดเป็นถ้วยลงมานะคะ เหมือนกับเราวาด เอ่อ แจกัน เป็นกุหลาบแบบแจกันนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาม้วนตรงนี้นะคะ ให้กลมๆไป เป็นเหมือนกับกุหลาบที่เขาเป็นกลีบที่อยู่ข้างในอะค่ะ เห็นไหม แล้วก็กลีบมานิดนึงนะคะ เราเริ่มสร้างกลีบให้เป็นมิติมากขึ้น เสร็จแล้วก็วาดแบบนี้ลงมานะ แล้วก็มี อ่า อันนี้คือแบบที่สองนะ เราลองเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะคะ แบบแรก แบบที่สองนะ เป็นลายเส้นง่ายๆนะคะ แถมมาให้อีกแบบหนึ่ง แบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบที่สามนะ แบบที่สามขยับนิดนึงนะคะ แบบที่สาม เริ่มจากตรงนี้ค่ะ เริ่มจากทำเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ สี่เหลี่ยมโค้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็ ลงเป็น โค้งๆลงมาข้างล่างอย่างนี้ อ่า เมื่อได้แล้วนะคะอันนี้เราจะมาเริ่มม้วนตรงกลางเช่นเดิมนะ ตรงกลางนี้ก็คือจะต้องเป็นดอก เป็นเขาเรียกว่าอะไร อ่า นี่ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะทำเป็นกลีบข้างนอกนะคะ กลีบข้างนอกเช่นกันค่ะ เราก็ขีดไปเลยค่ะ ขีดออกไปนะ แล้วก็มาบรรจบให้ตรงกับตรงนี้นะคะ จะดูสวยงามยิ่งขึ้นนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาวาด ขั้วมันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่แบบนี้ อ่า หลังจากนั้นเราก็ ลง ก้านลงมา แค่นี้เองนะคะ ก็เป็นกุหลาบแบบที่สามแล้ว นะ ไม่ยากเลยนะคะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม วันนี้ฝากไว้แค่สามแบบก่อน เดี๋ยวจะมีกุหลาบแบบอื่นๆมานะคะ ใกล้วันแม่เข้ามาแล้วก็เราอยากทำการ์ดวันแม่หรือสิ่งที่คุณแม่ประทับใจนะคะ ก็ ใช้ดอกกุหลาบ มาประดับประดับนะ ประดับตกแต่งได้ แล้วก็ถ้าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยก็เอาดอกไม้พวกนี้นะคะ มาลอง ทำกันได้นะจ๊ะ เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอลากันไปก่อน ลิ้นเริ่มพันแล้ว สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ